สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดียามเช้าเช้าเช้าก็บ่เช้าแล้วได้สายเติมเนาะ มาพบกับทีมงานเฮาคือเก่าแนะนำตัว
มีสาวลาวพี่น้อง สบายดี ฝากติดตามช่องเมสาวลาวเนาะ FC ไอทิพย์ นั่นก็สิเป็นน้องเนย
สบายดีก่อนลูกสบายดีเลยสบายดีก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาอายสวัสดีค่ะกันลูกไว้สวัสดีค่ะกันเลย
ตอนนี้แมนเอ้าอันนี้ก็แลนได้ได้เนาะ เพราะมันลงทางข่อย ตอนนี้ออกมาจากที่พักแล้วพี่น้อง แล้วก็จะไปสอบซื้อน้ำก่อนใส่ป้าเนาะ เพราะว่าป้าเฮาหันน้ำก่อนละลายหมดแล้วเนาะ เอาป้ามาฝาก FC เมื่อวานนี้ฝากลุงบุญเลิศฝากไอ้หน่อยไปแล้ว อันนี้ยังไปสอบที่กินข้าวกันที่เขาก็บ่ทันได้กิน แต่ว่ากินมามีห้องท้องไปแล้วเนาะ
กินมี่ห้องท้องก็อิ่มละ
มื้อนี้แม่นเดินทางต่อไปที่สวนฮักสกลพี่น้อง นี่อย่าไปไสแน่นี่
เจ้าพาไปใช้กับไป
เอา <laughs> หาเบิ่งตี้ว่าอยากไปไสแน่ FC แนะนำที่ใดบ้าง บ่จื่อแอดสั่งเอ
กระสวน
กระสวนอยู่ลาวเอิ้นกระสวนแม่นบ่ 1,000 เทิงอยู่บ่นี่ อุ้ยเบิ่งสภาพรถ ดูสภาพรถ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 1พอดี บ่าย 1 5 นาที กะมาฮอดสวนฮักสกลนครแล้วพี่น้อง ก่อนหน้านี้แม่นได้ไปแวะ ก่อนหน้านี้ไปแวะตลาดนัดเนาะพี่น้อง แล้วก็วาบมานี่ ยังไง
ร้านขายเครื่องแม่นของผู้ใดซะ
แม่นของเพิ่นเลย เฮาสิกินข้าวอยู่นี่แหละ แต่ว่าเด็กน้อยนอนนี่ปะเข้าไว้รถก็ได้
เอากระเป๋ามาห้องไว้อย่าเพิ่งเราไปรับผู้คายนะบอลนะ
แม่นเด้มาเฮียนอยู่นี่แหละเกษตรไปฮอดแล้ว ใช่แหละ
มากระเพิ่มมาจากคน
นั่นหาชีวิตค่ะวันนี้แม่น้องนิวสบายดีเพิ่นเนี่ย
โอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้ยบาวนิวก็มา
ลาบแหละ
เออ
ดึงกระแจรถเอาหน่อยแดง
รับสองครับ
เด็กหน่อยนอน
สวัสดีมากมายไม่เคยเห็นหน้า
อันนี้ ตะกล่องใหม่ค่ะ
โอ้ย ไม่ต้องพูดเขามาครับโอ้สวยมานี่ไปไหนมา
ป้าค่ะ
โอ้ขอบคุณมากมายปลาเนื้ออ่อน
แสน้ำก้อน ปลาธรรมศาสตร์
ปลาเนื้ออ่อน
ปลา
บ้านเราปลาเสื่อม
เสื่อมแล้วก็มีปลากด
เออปลาเสื่อมเออเออโอ้ขอบคุณมาก
กดกับปะนาง
โดยแบ่งไปไล่บน
ขอบคุณมาก เออ
<laughs>
น่ารักมาก
นี่เอายัง
มียัง
หนูเอาเส้นเล็กเนี่ย
จ้ะ ฟังเสือแล้ว
ยัง
เอาซื้อ
เอาเส้นยังมีเส้น ถามอาจารย์ว่าเฮาสิจะได้ตุ่มตอนเวลาเฮาแบบ อันนี้มาแล้ว
โอ้ยเอาส่งมาก่อน
นี่เนาะ
อาหารแบบนี้มันก็คายน้ำ
โตะ อ๋อ
ใบมันคายน้ำ
แม่น <laughs> รถมา
พอมันคายน้ำออกปุ๊บความชื้นก็จะหายไป
ค่ะ
จากลำต้นสุดท้ายมาเหมือนเราเนี่ยเยี่ยวอย่างเดียวไม่กินน้ำเข้าไปอ่ะนะแต่มันแห้งเหี่ยวตาย
อ๋อ อ๋อ เฮาตัดออกประมาณใดเนี่ยจ้ะ
เอามาแช่ก่อนดิ
โอ้แซ่ก่อนบ่
มาสักกิ่งหนึ่งก่อน นี่ฝรั่งอะไรเนี่ย
กิมจู FC เพิ่นต้อนให้
เดี๋ยวมันแตกใหม่ไม่ต้องกลัวมันจะนั่นหรอกเราไม่ตัดมันจะตาย
บ่ อ๋อ
ใบออกประมาณให้เหลือใบแค่ 20% พอแล้วมันจะลดการคายน้ำ
อ๋อแบบนี้ต้องอันตัดบ่ได้เนาะ
แต่ให้เหลือแค่ประมาณนี้พอ
เราต้องมีตัดแบบนั้น
ให้เหลือแค่ประมาณนี้พอ
นี่เอาไม้ไปให้เราเนี่ย
แสดงว่าคันเฮาอยู่เดินเฮากระแสไปสิ
เออ
ขอติดไม้หน่อย
ได้ได้ เอ๊ะ
อันนี้เฮาอันนี้ได้เฮาสิเลือกตัดใบได้ออก
ตัดเลยเนี่ยมันเหี่ยวแล้วเนี่ย พวกใบเหลืองไอ้ทิ้งโลดตัดโลด
โอ้พวกใบเหลืองบ่ โอ้มันสิดูดน้ำไปใส่เนาะ
เออ เนี่ย แล้วเอาอะไรตัดเนี่ย <laughs> รู้เลยมันไม่คมเวลาเราตัดไม่คมปุ๊บรากก็สั่นสะเทือนนะเนาะ
แม่น เอาผ้าด้วยนะ อ๋อ
โอกาสขาดในมันก็มีหลาย
ค่ะ
เวลารากมันออกแล้วมันก็จะดัน
ต้นนี้มันเหี่ยวนี่เอาออกบ่อะปลายมันนี่
ตัดนี่จึ๊บนี่โลดเดี๋ยวมันแตกใหม่ไม่ต้องกลัวพวกนี้เดี๋ยวมันแตกใหม่อยู่แล้วนี่อันนี้มันเกะกะเนี่ยทิ้งโลดตัดทิ้งโลดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวมันแตกใหม่อยู่แล้ว
เขาก็เดินยันยันยันหมงาม
ประมาณนั้นที่ไหนได้มันจะตายเอา
แม่น
หมงามหมดนะ
โอ้แบบนั้นเนาะ
เออ
แบบนี้ได้สาดโต้ที่มันกาดไล่ๆนี่เด้
โอ้อันนั้น ตัดเหมือนกันให้เหลือแค่ 20%
อ๋อ
ตราบใดที่กิ่ง ตราบใดที่อีกกิ่งมันยังเลย มีความชื้นอยู่เนาะกิ่งมันยังไม่แห้งนะ
อ๋อได้เนาะ
มันจะมีความชื้นอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว
เอาใส่ในรถไว้ยัง
โอ้อันนี้ก็เราทำ ช้าไปด้วย โอ้โหกิ่งใหญ่นี่ออกเลยเยอะหลายๆเลย
โอ้ <laughs>
เดี๋ยวนะให้กิ่งใหญ่แต่รากน้อยเห็นหรอเนี่ย
อืม
รากมันไม่หลายเหมือนไอ้ระเบิด ถ้าใช้ระเบิดตอนนะรากมันจะหลาย
บ่ อ๋อ
อันนี้ อัดน้อยโพดอัดขุยมะพร้าวนะทีนี้รากมันหน่อยเดียวเองกิ่งนี้โอกาสรอดต่ำมาก
อ๋อ
ตัดทิ้งเลย มันคายน้ำมันมีแต่จะทำให้ตาย พอมันติดมันแตกใหม่ยิ่งเยอะกว่าเก่า
อ๋อ
ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปกลัวมันแต่เราเสียดายเรากลัวละ มันจะ พาให้กิ่งตาย
อืม
ฟังนำฟังความรู้นำ
อันนี้เข้ามาจากลาวพูดดิ ทีมงานมาจากสปลาว
ครั้งที่ 3แล้วเนาะมานี่เนาะ
แล้วพืชแฟนซีเราได้ผลิตกันบ้างหรือยัง
อันเอาไปต่ออยู่ vientiane แล้ว
เพื่อเหลือประมาณ 20% ไม่ได้ว่าออกหมด
อ๋อ
เหลือจักหน่อยนะ 20% พอ ทำนองนี้
ประมาณนั้น โอ้บ่เข้า
กำลังขุดอันนั้นกำลังขุดร่องน้ำ เพิ่มความชื้นให้ทุเรียนด้านหลัง
โอ้ เอามาแต่ส่วน FC เพิ่นต้อนให้ ค่ะ
เดี๋ยวค่อย
กินหลายเลย
เวลาเอาไปชำเนี่ยใบมันจะหล่นนะใบจะร่วง
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจใบใหม่จะเกิดขึ้นมาแทน
อ๋อ
ตราบใดที่ต้นยังมีความชื้นอยู่นะ แต่ถ้ารากเยอะเนี่ยยังไงก็ไม่ตายแต่กลัวไอ้พวกรากน้อยๆนะนี่แบบนี้รากอ้อเจาะไอ้แจ้น้อยๆนี่
อ๋อ
สาเหตุมันเป็นเพราะอย่างครับ
อะไรครับ
ห่างขึ้นหน่อย
คือ ตอนอยู่ในกระบวนการตอนนั่นแหละครับ การตอน มันมีหลายเทคนิคเนาะมีหลายปัจจัยครับ
บ่ยังบ่เคยเห็นหรอกว่าผมก็เลยสงสัย
มีหลายปัจจัยที่ทำให้ รากหนึ่งคือโดนแสงฝั่งโดนแสงเนี่ยรากจะไม่ออก มันเราต้องใช้ไอ้ดำๆเหมือนลูกระเบิดเนี่ยมันจะออกเยอะออกหลาย
เอ๊ะอาจารย์ ตอนนั้นเด็กน้อยเขาต้อนน่ะมันได้เลยได้แต่ว่ามันตายส่วงฝนตกเลยน้ำเข้า เขาไปถอดไว้หั่นน่ะ
หมายถึงต้นอะไร
ต้นมะม่วง
มะม่วงอะใครพาตอนทาบเอา ตอนมันยาก
อันมันติดแล้วเพิ่นไปเฮ็ดหั้นนะแล้วบัดนี้ไปแกะเบิ่งอะนะว่ามันติดแล้วบัดนี้น้ำฝนมันเข้า
ติดหมายถึงรากมันออกนะบอ คำว่าติดคือมี
บ่เสียบยอด
อ๋อ
เขาเสียบยอดแล้วมันติดแล้วแล้วบัดนี้
เออมันแตกยอดใหม่แล้วมันบอ
อัน แม่นแล้วที่นี่หันเข้าไปไขเบิ่งแล้วน้ำฝนมันเข้าแล้วมันตาย เอาก็มันล่มหั่นเด้มันล่มช่วงนั้นแล้วคือมันติ่งหั่นเด้อาจารย์
อืม โอ้ มันก็เป็นไปได้
มันอันช่วงนั้นมันล่มแห้งอะนะแล้วมันก็เลยอัน
เออ
มันสั่นหั้นนะ
มันก็เป็นไปได้ที่น้ำเข้าแผลคือติดนะที่แต่แผลมันยังไม่เชื่อมกันหมดเชื่อมกันดี มันก็จะมีเหมือนแผลเราเนาะโดนน้ำติดเชื้อโรคเชื้อรา
เลย
ไอ้ลูกนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยรากจะไม่มีนะนี่ ดูนะ
บ่ อ้ายก็มาเบิ่งงานบ่
<laughs> ผมมาซื้อน้ำ
อ๋อ
ครับ
อยู่แถวนี้บ่
ครับอยู่แถวนี้
อ๋อ
อืม
มี <laughs>
มีอยู่ แต่มีด้านเดียว
โอ้มีด่านเอ้ามันเป็นหยังมันคือมีด่านเดียว
ไม่รู้เลย คือไม่สม่ำเสมอเพราะปกติระเบิดมันจะออกสม่ำเสมอนะอยู่ที่การขูด
โอ้ น้องเคยไปต้อนสองอันบ่ฮู้ว่าตัวใดพอออกแต่นี้ไปแล้วก็ไปแวะสวนนี่แล้วก็ต้อนไว้สองอัน
อ๋อ
แล้วฝนตกแล้วบ่ได้ต้อนต่อแล้วเจ้าของสวนเพิ่นต้อนให้อีก
เออ คือ อันนี้พยายามอัดให้มันแน่นนะนี่ก่อนเอาไปตอนนะมันอัดไม่แน่นเลยหนึ่งอัดไม่แน่นสองมามีแล้วมี
อ๋อ
มดมีปลวกเข้าไปกินไอ้ขุยมะพร้าวนี่นะ
อืม ก็บ่ได้เนาะ
โอกาสติดมีน้อย
โอ้มันตัดบ่เข้าเนาะมีตัดนี่
นะ ประมาณนี้
ตัดได้แต่ใบ
แล้วก็ถ้าไม่กลับนะ ให้จุ่มน้ำแบบนี้นะ
อ๋อ
สักวันละครึ่งชั่วโมง10 นาทีก็ได้อะขอให้จุ่มน้ำแบบนี้ให้มีความชื้นขอให้มีความชื้นถ้ามันชื้นอยู่ไม่จุ่มก็ได้นะ
ค่ะ
แต่มันต้องมีคนไม่ใช่ว่าแห้งมาเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ ค่ะ
ใบเหี่ยวหมดเลยนะ
บ่ได้บ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้จุ่มเลยได้ตอนออกมาแล้ว
เออ
ทำแบบนี้ได้เนาะ
โอเคเดี๋ยวมันดูดน้ำเข้าไปก่อนแป๊บเดียว เออคือบัน
จุ่มแล้วบัดนี้
เพราะเลยมันเดี๋ยวมันอันนั้นเองมันดูดเข้าไป
อืม
คือ
แซ่บบ่อ้วน
มาเด้อมาเด้อกินก่อนแล้วคนอ้วนหิว
หืม อ้วนหิวข้าวแล้ว
ค่อยนี่เด้
ของอันนี้ของ
มันก็สมโตขึ้นแล้วครับเนี่ย
แม่นกินเทื่อละห้ากล่อง
ของเฮาบ่ได้พอครึ่งเพิ่นเลย
<laughs> 23โลแล้วมาลง2โลเหลือ21 2โลเพิ่นอันนั้นเด้เพิ่นหยุดกินนมแล้วน้ำหนักอยู่เนาะบัดนี้บัดพอมาบ่สบายแล้วน้ำหนักวูบลงเลยบ่ได้กินนมเด้
ยืดชียืดชียืด
อ้าว
เอาแล้วคนหนึ่งอ่ะ
นอนยัง
ยังไม่ตื่นเดี๋ยวจะให้ชิมฝรั่งนี่เรามีใจให้ฝรั่งใส่บล็อกหัวใจฝั่งนี้จะเป็น love ฝั่งนี้จะเป็นภาษาจีน
โอ
แต่อันนี้
้
มันรุดก่อน
โอ้มีบล็อก
แกะแล้วมัน
หมากบักใหญ่
ขั้วมันรุดนะ
ทำกัน
อันนี้จะพาลูกนี้ให้ชิมนะฝรั่งเดี๋ยวมาคราวหน้า
ลูกใหญ่ๆ
ถึงจะได้นี่จะเป็นฝรั่งจำชื่อมันไม่ได้เด้อแต่ตระกูลเนี่ยตระกูลข้างนอกเขียวข้างในแดง
โอ้
แต่นี่จะเป็นชมพูไม่ใช่หง
ผมเป่าซื้อนะบอก
บ่แม่น
เป่าสือ ต้นจะเตี้ย
กินมาหน่อย
นี่มันจะเป็นชมพูนะ
อืม
โอ
หงเป่าสือจะแดงนี่จะเน้นชมพู
้ โอ
แต่มัน
้
ชมพู
ใจนิดเดียวเนาะ
ชมพู่แล้วทางไหน
อันนี้ผ่าใจจะผ่าใจเบาหวิวนะนี่จะผ่าใจเบาหวิวดูดิใจเบาหวิวเป็นสีอะไรใจเบาหวิวเป็นสีชมพู
แม่
โอ
ไม่รูปหัว้ใจสีชมพู
อ้าว
ตั้งชื่อเพิ่นเบาหวิว
หน้าก็บ่อินเลย
สนนำอีหยัง
ชิม
อืม
นี่เราเน้นสีชมพูเด้อ
มันหนักไหมคะ
อันนี้จะสีชมพู
เบิ่งซื่อๆ
หงเป่าสือมันจะสีแดง
อ๋ออันนี้
นี่จะสีชมพู
ให้ร้านซิมร้านอยากซิมนะ
กัดเลย
บ่น้ำบ่เปลือกมันเปลือกบ้างบ่
อุ้ยยายสูงลูกหลานแม่ยายสูงยายสูงโอ้นี่ๆๆเออเดี๋ยวจะมาป่าเอาให้
<laughs> พ่อไปไหน
พร
พ่อไปใส่คือพ่อคือบอกมานำ
ปั่นข้าว
พอปันเขา
โอ้เกี่ยวเขายัง
ยังแบบอันเพิ่นได้หัวผาดไหมเพิ่นไปปะให้ล่ะหมักได้ไหม
รถผาด
มีเกี่ยวข้าวมารอบนึงแล้ว
โอ้
จะได้กินข้าวใหม่แล้ว
อืม
ได้อันนั้นน่ะบ่น้ำลดลงแล้วบ่
แซ่บบ่ลูก
โอ้ไอ้รถยังไม่ได้รถนี่เดี๋ยวเมื่อกี้มาทางเรือข้ามงวยมาอยู่
มาทางนี้
โอเคเดี๋ยวไปนี่ออกไปนี่จะเห็นน้ำเต็มหมดเลย
อ๋อ
ไปใส่เบ็ดใส่อะไรกันอยู่นี่แหละไม่ได้ไปใส่เบ็ดมา2 วันแล้วขุดคลองข้างหลังเมื่อย
อ๋อ
อืม
อืม ต้นเดียวนี่บ่
มีแต่ว่าเนี่ยอาจารย์กิ่งตอนนะฮากเต็มเลยนะเอากัดกันมาตัดเอาเลยต้นงานหนึ่งเดี๋ยวในตอนไว้นี่
ใช่ โอ้
หากออกมโหฬารเลยมโหระทึกเลยนี่
มันบ่เหี่ยวง่ายตินี่
อันนี้ตายยาก
อ๋อเอาเมื่อซะ
เออ
โพต้นโพวะนี่
มันซื้อโพเงินโพทองหรือโพสามกษัตริย์หรือโพเจ็ดสี
อ๋อ
มันมีอยู่สามชื่อแต่แต่คนเสือเอิญมันเนาะ
ป้า
มันจะเป็นไม้บางคนมันจะขึ้นมาจะเป็นพุ่มเงา
มันแตกดีขนาดเนาะหากลายเลย
อันนี้
ได้ใส่น้ำยาเล่งหากน้ำบ่นี่
เป็นต้นไม้ที่ตอนง่ายที่สุดในปัตตภี
โอ้ หากมันเต็มเลยเด้นะ
เอาเนาะเด็กน้อยเพิ่งเกิดมาตอนก็ออกฮะ
โอ้ย
ที่จริงหั้นทิพย์อยากมาให้มันถูกวันเสาร์อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนจะได้มาถูกมื้อฟรีโครงการฝึกอบรมสำหรับสวนฮักสกลที่ว่าเพิ่นได้จัดเป็นประจำแต่ละเดือนเลยสำหรับคนที่ต้องการหรือว่าสนใจในการเฮ็ดเกษตรโดยเฉพาะก็คือเกษตรมือใหม่ซึ่งทิพย์ก็เคยพาน้องๆมาฝึกอบรมในครั้งนั้นก็รู้สึกว่าได้ความรู้เป็นอย่างดีและก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเลย แต่ว่าที่ผ่านทามาช่วงนั้นหั้นย้านบ่ว่างย้านเกี่ยวข้าวก็เลยว่ามาช่วงนี้สำหรับคนใดที่ว่าสนใจการฝึกอบรมหรือว่าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรหลายอย่างทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติตัวจริงก็เชิญชวนเนาะ FC หรือว่าคนใดที่ว่าได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ลองมาหรือว่าลองติดต่อมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อถ้าสนใจถ้าแม่นมีโอกาสทิพย์ก็ยังสิมาอีกหรือว่าพาคนอื่นๆหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานที่รู้จักมาเบิ่งมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีก
สวัสดีครับสวนฮักสกลสไตล์ครับวันนี้ 7 ตุลา 2567 นะครับก็ 8 9 10 11 12 นะครับก็อีก 5 วันนะครับอีก 5 วันเราก็จะมีกิจกรรมฟรีอบรมนะครับที่นี่จะมีฟรีอบรมทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือนนะครับเดือนตุลาเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ก็เสาร์ที่ 12 ตุลาก็อีก 5 วันนะครับฟรีอบรมครับไม่มีค่าใช้จ่ายอบรมเรื่องอะไรมั่งครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นมือใหม่เนาะอยากจะเริ่มต้นทำเกษตรอยากจะเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้ครูเกษียณเยอะนะครับหลายคนวางแผนออกจากงานจะ Early Retire นะครับจะมาอยู่บ้านจะมาทำเกษตรจะเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับจะทำแบบไหนเดินตามอย่างไรไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรที่นี่มีคำตอบครับสวนฮักสกลนะครับเราอยู่บ้านนาตะกลางตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมสกลนครนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0872321139 นะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับก็ แชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันตั้งแต่การวางแผนการวางกลยุทธ์การรู้จักตัวเองการรู้จักอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับการรู้จักดินรู้จักน้ำโดยเฉพาะเรื่องดินเรื่องน้ำต้องวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำให้ได้ให้ผ่านก่อนถ้าไม่เข้าใจเรื่องดินเรื่องน้ำมันจะไปต่อยากนะครับแล้วก็รู้จักเรื่องของการทำปุ๋ยเนาะการเอาทำอินทรีย์วัตถุมาทำเป็นปุ๋ยคำว่าปุ๋ยก็คือธาตุอาหารพืชนะครับ NPK อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับเรื่องราวของธาตุอาหารพืชเรื่องราวของแมลงศัตรูพืชการขยายพันธุ์พืชนะครับก็น่าจะครบทุก การทำเกษตรบนกระดาษเสร็จน่าจะครบทุกเรื่องของการเริ่มต้นการทำเกษตรนะครับ ตลอดการทำเกษตร มา 10 กว่าปีนะครับ ก็พอมีประสบการณ์แชร์แบ่งปันกัน สามารถดูเรื่องราวต่างๆ ย้อนหลังของสวนฮักสกลหรือไร่อรหันต์ได้ พิมพ์คำว่าไร่อรหันต์ใน YouTube นะครับ หรือสวนฮักสกลนะครับ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะครับ ท่านก็จะเห็นสามารถศึกษาเรียนรู้แชร์แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ อะไรชอบอะไรที่ท่านประทับใจก็เอาไปใช้ อะไรที่ท่านไม่ชอบไม่ประทับใจก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับ ก็เริ่ม 8.30 น. จบประมาณ 16.00 น. นะครับ 1 วันเต็มๆนะครับ ก็ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัตินะครับ อีก 5 วันนะครับ เสาร์ที่ 12 ตุลา 2567 นี้นะครับ ใครสนใจอยากจะเข้าร่วมอบรมนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็สามารถ ลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 0872321139 มาอย่างไรตั้ง GPS คำว่าสวนฮักสกล เราอยู่บ้านนาตะกลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนครนะครับ ก็ถึงอย่างแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็โทรมาถามผมก่อนนะครับ 0872321139 นะครับ มาถามทางกันก่อนนะครับ หรือสงสัยอะไรก็โทรมาได้นะครับ อย่าลืมอีก 5 วันนะครับ 12 ตุลา 2567 ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ มีน้ำมีอุปกรณ์การอบรมขีดเขียนฟรีนะครับ อาหารเที่ยงท่านห่อมาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวที่สวนเรา ชากาแฟที่สวนเราก็ได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวชากาแฟเปิดทุกวัน ย้ำว่าเปิดทุกวันฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องอะไรก็ตามแต่เราไม่หยุด ชากาแฟเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ จนถึง 6 โมงเย็น มาอุดหนุนอาหารร้านอาหารที่สวนได้นะครับเนาะ อยากให้เอาปิกอัพมาหลายคนเวลาจะกลับก็อยากได้ต้นไม้ไปกลับเพราะที่นี่เราไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งเรามีไม้แปลกค่อนข้างเยอะหลายคนก็อยากเอาไปกลับเอากลับไปปลูกแล้วเอารถเก๋งมามันก็จะมีปัญหาในการขนย้ายนะครับ ถ้าใครมีปิกอัพพยายามเอาปิกอัพมานะครับเนาะก็อย่าลืมอีก 5 วันนะครับ 12 ตุลา 2567 พบกันเจอกันที่สวนฮักสกลบ้านนาตะกลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนคร 0872321139 และมาเจอกันมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือนนะครับ ส่วนหน่วยงานต่างๆนะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆ กลุ่มเกษตรต่างๆ วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับ กลุ่มนิสิตนักศึกษากศนอบตต่างๆนะครับ อยากจะมาดูงานนะครับ อยากจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0872321139 แล้วเจอกันครับ
ตอนนี้ออกจากสวนฮักสกลนครแล้วพี่น้อง ออกจากสวนฮักสกลเนาะ แต่ว่า สิบ่ได้ไปตามแผนตามแผนนี่แม่นสิข้ามภูพานไปกาฬสินธุ์ไปดอนจานไป ยามหลวงปู่แล้วก็สิกลับ แต่ว่าที่นี่ ก่อนสิฮอดสวนฮักประมาณ 2-3 โลนี่แหละแม่นไทเบล T-belt น่ะมันแจ้งขึ้นมาเนาะ ทิพย์ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคิดว่า เฮาคิดว่ามันเป็นหยังเกาะอันนี้ สายตัวนี้ แต่กวดเบิ่งของทิพย์ก็คือว่าบ่ได้เป็นหยังของนี่ก็บ่ได้เป็นหยังแล้วทีนี้ก็เลยว่าเอ้ามันเป็นหยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังก็เลยส่งให้อัน FC เบิ่งแล้ว FC ว่าอันนี้มันบ่แม่นตัวนี้ แต่ว่ามันเป็นสายพาน timing ว่าซั่นพี่พักฟ้าบอกว่าถ้ามันขาดนี่เครื่องพัง แต่ว่าทิพย์คิดว่าน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งมั้งอยู่บ่อยู่ Vientiane กัน มื้อก่อนนี่บ่ฮู้ว่าเปลี่ยนบ่แน่ใจว่าเปลี่ยนตัวใดเนาะสายพานคือกัน ตอนที่ไปมุกดาหารตอนเข้าศูนย์ตัวนั้นจ๋าหั้นนะพี่น้อง แต่นี่มันขึ้นมา แล้วทีนี้ ก็เลย FC ว่าเวลาขี่รถบ่ให้ขี่กระสากเนาะแล้วก็ให้เอาเข้าศูนย์กวดเบิ่งแต่ทีนี้ มันเตือนจั่งซี้หั้นนะก็เลยบ่น่าจะขึ้นภูพาน ก็เลยต้องไปทางเลียบก็เลยเปลี่ยนแผน จากที่จะขึ้นภูพานไปกาฬสินธุ์ก็เปลี่ยนแผนว่าไปทางอุดรเข้าขอนแก่นแล้วจึงลงมาทางนั้นเนาะมันจึงบ่ได้ขึ้นภูอะนะ สรุปก็คือเดินทางต่อขอนแก่นนั่นเอง แผนเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าไคตอนนี้ก็มักซิดาเฮามีทางแก้ไขแล้วเนาะทำอิฐว่ามักซิดาเฮาอะนะใบมันเหี่ยวไปยังหั้นนะอาจารย์ป้าเพิ่นตัดออกเนาะให้เหลือประมาณ ใน 20% เนาะใบอะนะแล้วมันจะบ่เป็นหยัง เบิ่งร้านหน่อยกะ
เต็มเลย
ร้านหน่อยก็ได้ไปขอนแก่นย้อนแล้วบัดนี้ มื้อก่อน มื้อวานนี่บ่หรือมื้อนี้อาจารย์ประยูรถามว่า สิมาขอนแก่นบ่นะ บ่ว่าซั่นบ่ได้ไปขอนแก่นรอบนี้ <laughs> วันนี้ว่าได้ไปขอนแก่นอีหลี
นี่ตอนเข้ามาเส้นนี้
อีก4 ชั่วโมงอยู่ไส
นี่เส้นเท่านี้ทางเข้ามา
เออเฮามาทางนี้แต่ก่อนนั้น เอาไปเจอกันที่ขอนแก่นพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ย สองทุ่มตรง พอดีมาฮอดขอนแก่นแล้วเนาะตอนนี้ หลังจากที่ว่าอ้อมบ่ขึ้นภูพานก็เลยขี่รถตรงมาขอนแก่น มาฮอดแล้วก็มาตลาดอูฟูเนาะรู้สึกว่าเพิ่นสิจัดงานอยู่ไส เออก็สิไปคือกันอยู่ไส ตอนนี้บ่ทันได้เข้างานพี่น้องน้องนีเพิ่นจะเข้าห้องน้ำสิไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยทางใด มื้อนี้พาหลานมาเลาะงานบอลลูน ไปแดงไปทางพุ่นก่อนบ่ ทางหน้างาน จากทางใดพุ่นนะไปเลาะทางพุ่นมา พี่ ฮะ รถสิ่งทางนี้ไป
ตอนนั้นก็ว่าเพื่อน
ไปหันเด้หันเด้
แล้วสวนสนุกมันมีว่าสิเด้อ
หันเด้นิว เด้หันเด้เด้หันเด้เห็นบ่หันบ่เข้าหันเด้ขึ้นน่ะนะเด้ก็แต่อย่าขึ้นอยู่หันขึ้นบ่
เพื่อน
<laughs> ขึ้นบ่ได้ <laughs> บ้า เด้อ มึงหน้าเด้อ ป้า ขึ้นบ่ <laughs> อันหน้าบ่อิน <laughs> ป้า
หุ่นวะได้เห็นว่าเขาขึ้นฮะ
อุ้ยตายเลย
แล้วสิขึ้นตัวนั้น พี่เด้ต้นนี้มุนนี่ นี่แหล้วเนาะที่เขาขึ้นแล้วเขาเห็นแห้งๆแล้วให้คนตกหันเด้ เห็นว่าอันเต้นมุนๆนี่นะ
อย่างต้องลง
คนพี่น้องจักสิว่าจักพันคน โอ้ ว้าบรรยากาศโอ้อันนี้บอลลูนนะแดง งานบอลลูนติบ่ โอ้ทุเรียนได้ทุเรียนอยู่ทางนั้น อ๋อ คุณน่ะ มาเบิ่งไกลๆนะมัน ฮ้อนๆเนาะบ่เคยขึ้นบอลลูนจักเทื่อโอ้มันเป็น อันนี้เพราะตัวที่เขาขึ้นอยู่วังเวียงกันเนาะ ไปล่ะ คือบ่ยิ้มเลย <laughs> เป็นอะไร หน้าบ่อินกับเทศกาลเลย ว้าว ว้าว ใช่ไรนี่อยู่เด้ ย่าน ย่าน ย่านบ่เนี่ย ป้า เพิ่นน่ะ หมู่เพิ่นน่ะ กระต่าย ว้ายมันพิษกันบ่โอ้มันตื่นเสียงเพลง หน้าบ่อินเลยยิ้มเด้อยิ้มเด้อยิ้มเด้อ นี่เด้อหมู่ก็ขึ้นรถจับจับนี่หมุนหมุน หมุนหมุนหมุนเลย นี่เจ้านายแม่มาเจ้านายแม่มา แม่ไปจ่ายเงินอยู่ ไป ล่ะเด้นิ้วก็คืนนี้นิ้วค่ะคนนิ้ว แล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว <laughs> ฟ้า หมอนิวหมุนอีกได้มีการหมุนอีก หมุนอีก นะ <laughs> เงียบเลย ตัวอื่นหยาดเนาะ ไอ้นิวไอ้นิว ไป ลากขึ้น <laughs> แล้วตอนนั้นตอนนี้มาสอบคืนนั้นใหม่พี่น้องแต่ว่ามันยังบ่วางหัวหน้าซ่องไอ้น้องเพิ่น ไปสิครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดขอนแก่นแล้วพี่น้อง หลังจากที่พาน้องๆ ຫຼິ້นเครื่องຫຼິ້น แล้วก็หาซื้อข้าวกิน แล้วก็กลับมานอนห้อง เปลี่ยนจากที่จะไปกาฬสินธุ์มาขอนแก่นเฉย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกບ່ອນทุกส่วนที่ต้อนรับเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็ได้เบี้ยไม้ พามาเที่ยวขอนแก่นพร้อมแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็สิขอตัวลาพักผ่อนก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับตอนนี้สบายดี